สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับหยกที่มิตซูบี.ซีสว่างแดนดินนะคะ วันนี้เราไปถามพี่ๆเขากันดีกว่าว่าคริสต์มาสนี้ขออะไรจากคุณลุงซานตาคลอสค่ะ พี่ส้มโอคะคริสต์มาสนี้ขออะไรจากคุณลุงซานต้าคะ
ขอยอดส่งมอบรวม 15 คันขึ้นไปค่ะ
พี่นกคะคริสต์มาสนี้ขออะไรจากซานตาคลอสคะ
ขอผัวรวยๆดีๆสักคนแล้วกันเพราะยอดขายเยอะแล้วค่ะ
โอ้โห คริสต์มาสนี้ขออะไรจากซานตาคลอสคะ
ขอ3ตัวเด็ดๆได้ไหมคะซันต้า
พี่เจอาคะคริสต์มาสนี้ขออะไรจากลุงซานต้าคะ
ครับผมคริสต์มาสนี้นะครับผมขอให้ลูกค้ามิตซูบิชิทุกคนนะครับผมร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เข้ามารับบริการกับศูนย์ของมิตซูเราเยอะๆนะครับ
คริสต์มาสนี้ขออะไรจากคุณลุงซานต้าคะ
ขอให้ลูกค้าเข้าเยอะๆค่ะ จะได้มีรายได้เข้ามาเยอะๆค่ะ จะได้มีตังค์ไปเที่ยวปีใหม่ค่ะ
พี่โอปอคะคริสต์มาสนี้ขออะไรจากคุณลุงซานต้าคะ
ขอให้มีลูกค้าเข้ามารับบริการเยอะๆ เพราะว่าพี่พร้อมมากดูน้ำมันนี่เลย
พี่ช่างคะคริสต์มาสนี้ขออะไรจากลุงซานต้าคะ ไม่ต้องถือจะถือให้
คนอื่นเขาขอหมดแล้วครับเหลือแต่ผมว่าผมขอเมียที่สวยหนึ่งคนครับ
พี่ช่างคะคริสต์มาสนี้ขออะไรจากคุณลุงซานต้าคะ
ขอให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการเยอะๆนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ต้อนรับเรียบร้อย แล้วก็บริการดีด้วยนะครับช่างก็โอเคครับ บริการรวดเร็วครับ
พี่ช่างรีวิวตัวเองพี่ช่างคะคริสต์มาสนี้ขออะไรจากคุณลุงซานต้าคะ
ก็คิดว่าอยากจะขอโบนัสสักหน่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ